สวัสดีค่ะออมค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิวปากกาเซ็ตของเราปากการูปหัวเพชรหัวลื่นนะคะ
ลูกหัวเพชร
ในเซ็ตเขาก็จะมีปากกาสองแท่งนะคะ
แพง
แล้วก็
วิ
แป๊บนึง แล้วก็มีปากกาดำแล้วก็ปากกาแดง แล้วก็มีลิควิดน้ำแล้วก็ลิควิดแห้งนะคะ
ผิด
แล้วเขาก็มีกบเหลาให้นะ รู้สึกว่า เราไม่ใช้นะคะ อันเนี้ยคนอื่นใช้ค่ะ คือในเซตมามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราเพิ่งแกะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์แถมมาให้ด้วยแต่ทำไมมันมีครึ่งกระป๋องอะ
ไม่รู้ว่าแล้วมันเทออกยังไงก็ไม่รู้นะคะ
ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นปากกาแบบปากกาไฮไลท์อ่ะ อันเนี้ยแล้วก็
อันนี้
มีอันนี้นะคะปากกาลูกลื่น แล้วก็ปากกาแดงอีกแท่งหนึ่งแล้วก็มีหวี มีหวีแถมให้ด้วยอ่ะ แล้วก็ยังลบมาพักนี้
อุ้ยยังลบ
อ่ะ แล้วก็ มี
อุ้ยมีเหรียญมาให้ด้วย
เฮ้ยเขาแถมเหรียญ5มาด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วก็มียังลบแคเดออยนะคะ
แล้วเขาก็แถมสี
<laughs> ไม่ต้องอ่ะเก็บใส่แพ็คเก็บใส่แพ็คนะ เดี๋ยวยกเว้นปากกาอันนี้สองอันนี้ ปากกาอันนี้ ที่เหลือเก็บให้หมดเลย นะเดี๋ยว เราก็จะมาใช้อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพี่ไปหาไม้บรรทัดให้
นี่นะคะ พวกเราที่
มีไม้บรรทัด
อันนี้เขาให้ทำงานกลุ่มกันนะคะ แล้วก็ทำกันสองคนอ่ะไม่มีเพื่อนทำให้เลยอ่ะ
ใช่ โอ้ย
เพื่อนไม่ช่วยกันทำอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะฉีกแบ่งครึ่งกันนะคะ
หนูใช้หน้านี้ค่ะ
แต่ แป๊บหนึ่งสิ เดี๋ยวฉีก ก็แบ่งคนละครึ่งไง
เปล่า เฉยๆ ฉันแป๊บนึง อันนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้นะ เดี๋ยวพอพี่ขอใช้ปากกาดำดีกว่า
ขอใช้ปากกาแดง
โอเค แล้วก็ปากกาน้ำเงินแบบโคละแท่งเนาะ เดี๋ยวพี่เอาแท่งบีบีเอาแท่งนี้ มาเร็วลิควิดใช้ด้วยกัน เขียนลายเซ็นดีกว่า เขียนลายเซ็นตัวเองก่อน โอเคค่ะทุกคนใช้ลายเซ็นตัวเองได้ นี่ลายเซ็นหนู
ลายเซ็นหนู
นี่ลายเซ็นของหนูอยู่นี่ค่ะอ้าย ลายเซ็นหนู
เมื่อกี้ลายเซ็นหนูเขียนผิดหนูก็เลยเอาหน้าใหม่
อันนี้คือลายเซ็นหนู โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเขียน อะไรเดีย
วาดรูปหรือเขียน หรือทำงานรายกลุ่มอะ
ไม่อะเอาแบบ เขียนนี้ดีกว่า โอเคปะโอเค เขียนทั้งหมดเลย จะใช้ปากกาแดงหรือปากกาดำก็ได้นะ แต่แสงส่วนของบีบีเขียนครึ่งก็ได้ เขียนตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ชันผิดลบให้ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลย เสร็จแล้วค่ะ นี่ของหนู นี่ของบีบี อ่ะเดี๋ยวต่อไปเขียนชื่อภาษาอังกฤษของตัวเองนะคะ เริ่มกันเลย เขียนชื่อเล่นนะไม่ใช่ชื่อจริงนะ โอเค เราเขียนเสร็จแล้ว โชว์เลย หนูชื่อออม อันนี้บีบรี
บีอันนี้อ่านอ่าน
เอา อ่ะแล้วก็จากผลที่ใช้ปากกาของเรานะคะ คือแบบปากกาลูกลื่นมากแล้วก็เขียนง่ายมากเลยนะคะ ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นหรืออีเลเว่นหรือโลตัสสินค้าต่างๆได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย